ตรงเนี่ย มันมีความหมายกับคนสงขลาอย่างไร ถ้าทำไปแล้วคือหัวใจหลักของเมืองสงขลา
โดยเฉพาะอาจารย์สุน่าสงสารมากๆไปดูงานทั่วประเทศทั่วโลกเพื่อที่จะสร้างเมืองสงขลาให้เป็นเมืองมรดกโลก ถามอย่างนี้วันนี้มันเป็นได้มันก็ไม่เกิดพอไม่เกิดปั๊บเราทำไปแล้วก็ต้องได้
คือจริงๆแล้วที่ผมว่า ตัวไหนเป็นตัวหลักตัวไหนเป็นตัวรองเฉพาะทางแต่การบริหารคือผู้ว่านะพูดง่ายๆผู้ว่าเพราะหนังสือออกมันต้องออกจาก จากผู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าเราจะผลักดันยังไง
เพื่อน
เป็น
ให้กับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนั้นทั้งหมดอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ถ้าพี่แมวจะพัฒนาคลองสำโรงตรงนี้นะครับ
แต่ว่าสมาชิกเช่นที่บอกข้อมูลถูกไหมพวกเราเครือข่ายบ้านลูกโป่งลงจบเองลงจอไปเองอันนี้พี่ไม่ต้องกังวลเลย ถามว่าชาวบ้านไปไปอีกเรื่องถูกไหมแต่ผลกระทบเราเอาแค่น้ำถูกไหมน้ำขึ้นน้ำลงนั่นของของเขา ถามว่าขอลูกช้างเขาดับไปในห้าชุมชน แต่เมืองสงขลาเราไม่ขยับเลยค่ะ อันนี้ปชมาเล่นด้วยปชไม่ต้องกังวลเรามีแผนขึ้นไปเราดักเอาปชดักไปเลยเราขึ้นไปเลยภาคใต้ด้วยค่ะพวกพวกเครือข่ายครับนำทีมไปเองขอชาวบ้านลุกแต่เรา
บ้านเราจริง เออน้องนี่ก็น้องเลยนะน้องรู้ตัวคนเดียวน้อง น้องที่พี่เออ ผมคิดว่า สภาองค์กรชุมชนนะครับของเรานะครับเอออำเภอเมืองนี้โชคดีที่สุดนะครับที่เรามีบุคลากรและก็คณะกรรมการพร้อมนะครับผมเองนะครับเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนกันนะครับของตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา แต่ทำไมนะครับสภาองค์กรของชุมชนนะครับถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ และถูกต้องหมด และทำไมนะครับท่านผู้ว่าทำไมไม่สั่งนายอำเภอ
คือได้ฟังหลายท่านนะเป็นแนวทางที่ ผมว่าแนวทางที่คิดเนี่ยถ้าถ้าเขาร่วมกับเราเนี่ย จากผู้ว่าอย่างนายก ของเทศบาล
กับพี่แมวกับพี่ ผู้ใหญ่ถาวรวันก่อนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราไปจังหวัดด้วยกัน ภาพที่เห็นผมเห็นเรื่อยมาเนี่ย ไม่มีการตอบสนองของภาครัฐเลย ในฐานะของของผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมาย เราจะเห็นว่าเขาจะตั้งเป็นปฏิปักษ์เราด้วยซ้ำไป ด้วยเหตุอะไรเราเคยวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้น การที่เราไปร่วมกับเขาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเราเป็นตัว
ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่ว่าอิทธิพลใด ชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน